ด้วยความอารมณ์เสียของนางนะครับ ลามมาฮอดเฮ็ดกับข้าวนะครับ แม้กระทั่งผมใส่บักเขือเทศก่อน นางก็ยังมาเถียง พี่น้องอยากฮู้อยู่บ่ครับว่าเทวดาผมอารมณ์เสียมาจากไส <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าผู้หญิงเนาะ ส่วนมากถ้าเกิดว่าได้อารมณ์เสียแล้วนะครับ ก็จะพาลไปเบิดทุกอย่างเลยครับ มีผู้ใดเป็นคือเทวดาผมบ่ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็มีสาเหตุของมันอยู่หั่นละ ย้อนว่ามื้อนี้คราวแลงนั่นนะครับ ฝนตก ผัดดันมาถืกมื้อนางเอามอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงานเองหั่นนะครับ พอผมนอนตื่นแล้วนะครับ ผมก็โทรบอกนางว่าเลิกงานมาแล้วแวะตลาด ซื้อเห็ดฟางมานำแหน่เด้อ พร้อมกับข้าว ข้าวบ่ได้หุง นางก็เลยว่าถ้าสิมัวแต่จอดซื้อของนั่นบ่ ก็เปียกพอดีเท่านั้นตั๊ว ฝนสิตกแล้ว ซึ่งตอนผมโทรไปผมก็บ่ทันได้ออกจากห้องหั่นนะครับ บ่ฮู้ว่ามันมืดมาอีหลีแหม ฝนมันก็สิตก แล้วผมก็บอกว่าเออ บ่เป็นหยังดอก แวะแป๊บเดียวเอง บ่ทันตกดอก เท่านั้นล่ะครับ โดยนิสัยของนางนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ซื้อหยังก็บ่ นางก็สิหาซื้อมาให้มันได้ บ่ว่าฝนสิตก แดดสิออก นางก็ต้องทำหน้าที่ของนางก่อน แต่ว่าพอกลับมาเท่านั้นล่ะครับ <laughs> นางก็ส่งสิสูนให้ผมแหม นี่ล่ะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุของมื้อนี้ มาครับ พอได้วัตถุดิบเราเรียบร้อยนะครับ ผมก็เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ล่ะ ก็มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ก็เอากระดูกอ่อนหมูลงไปนะครับ ต้มถิ่มไว้จักประมาณ 40 นาทีพุ้นล่ะครับ จนให้เขาเกือบเปื่อยพุ้นล่ะครับ มันจั่งจะแซ่บ ในระหว่างรอนะครับ ผมก็ไปอาบน้ำนะครับ ส่วนลูกชายเพิ่นก็มาหาแม่เด้ บาดนี้เพิ่นฮู้ว่าแม่เครียด เพิ่นก็มากอดแม่ มาง้อแม่แหม ให้แม่อารมณ์ดีขึ้น เพิ่นว่า <laughs> นี่ล่ะครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่านางอารมณ์เสียก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ มาครับ บาดนี้ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งนะครับ ผ่านไป 40 นาทีแล้ว หมูเริ่มเปื่อยได้ที่แล้วครับ ผมก็ใส่เห็ดฟางลงไป ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียก พร้อมกับน้ำมะนาวครับ นี่แหละครับ ก็เลยเป็นสาเหตุของการเถียงกันมื้อนี้ นางบอกว่าบักเขือเทศเอาไว้ใส่ทีหลัง เดี๋ยวมันสิเปื่อยก่อน ซ้ำสิปรุงแล้ว เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นางบอกว่าจั่งซี้ครับ <laughs> นี่แหละอารมณ์เสียมาแล้วก็มาพาลเฮาได้บัดนี้ สุดท้ายนะครับ ผมขี้คร้านเถียงนำ ผมก็เลยใส่คำว่า เออนะ สูตรไผสูตรมัน ถ้าซิมก็แล้วกัน บัดนี้ผมก็เลยใส่น้ำปลา ผงชูรสนะครับ แล้วก็รสดี พร้อมกับใบกะเพราลงไปครับ ผักชีใบเลื่อยครับพี่น้อง บาดห่านี่ผมก็คนแหน่จักหน่อยนึง ย้อนว่าคาแต่เถียงกันนั่นล่ะครับ สิ่งที่ผมลืมครับพี่น้อง นี่เลยนะครับ มาใส่ทีหลังบาดนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไปทอดบักพริกก่อนนะครับ ซ้ำสิได้เอามาใส่แหม ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูต้มยำกระดูกอ่อนหมูนะครับ แล้วทีนี้ผมก็สิมาทอดไข่เจียวให้ลูกชายพร้อมนะครับ เป็นไข่เจียวหมูสับเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้แก้ตัวจากรอบที่แล้วแหมครับ ผมทอดแล้วมันบ่ฟู มันบ่กรอบครับพี่น้อง ผมก็เลยมาลองใหม่มื้อนี้ ตัวนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ ผสมกับน้ำเย็นจัดเลยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิใส่ แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ ก็ตีๆให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปทอดครับ มาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ไคกว่ามื้อนั้นอยู่ครับพี่น้องนะครับ รู้สึกว่ามันสิกรอบขึ้นได้บาดนี้ กรอบกว่ารอบที่แล้วอยู่นะครับ นี่เลยครับ ไปครับ บาดนี้ไปทำการตักต้มยำกันเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าฝนสิตกแฮงมาเรื่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานบ่ได้นะครับ ก็สิฟ้าวกินเด้บาดนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ต้มยำกระดูกอ่อนหมูนะครับ พร้อมกับไข่เจียวหมูสับนะครับ มาบาดนี้นะครับ ศรีภรรยานางก็สิซิมก่อนมื้อนี้ สังเกตบ่ครับพี่น้องนะครับ เวลาเฮ็ดกับข้าวยามใดนะครับ ผมก็สิให้ศรีภรรยาซิมก่อนนั่นล่ะ เพราะว่าเป็นหนูทดลองเนาะ บ่แม่น บ่แม่นนะครับ หยอกหยอกหยอก ก็ย้อนว่าฮักหั่นล่ะ จั่งให้กินก่อน นางก็ซดเข้าไปคำแรกนะครับ พร้อมกับไข่เจียวหมูสับเด้ นี่นะครับ เข้าปากไปเลยนะครับ พร้อมกับลูกชายนะครับ ยกโป้งให้คือเก่า บัดทีก่อนหน้านี้นะก็ยังเถียงเฮาอยู่เด้ <laughs> พอเฮ็ดแล้วนะครับ นางก็ยิ้มออกคือเก่านั่นล่ะ นี่ล่ะนะครับ เทวดาผมนะครับ ต่อให้เถียงกันส่ำใดนะครับ ว่าแต่เฮ็ดแนวกินให้ยามใดนะครับ นางก็ยิ้มแป้นออกคือเก่า แต่ว่าเฮาก็บ่เคยทะเลาะกันโดนจักเทื่อดอกนะครับ ส่วนมากก็สาเหตุเล็กๆน้อยๆแนวนี้ล่ะนะครับ ก็ค่อยๆคุยกันเอานะครับ สุดท้ายเฮาก็ดีกันคือเก่า นี่แหละครับ ชีวิตครอบครัวเนาะ ผัวกับเมียนะครับ มันก็บ่ต่างกันดอกนะครับ คือลิ้นกับฟันนี่แหละ มันก็ต้องมีกัดกันบ้าง กระทบกระแทกกันบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเฮาก็อย่าลืมนะครับ ว่าชีวิตเฮาก็ต้องดำเนินนำกันต่อไป มีอิหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันนะครับ พอให้อภัยกันก็ให้อภัยกันได้ แค่นี้เองครับ เฮาก็สามารถอยู่นำกันได้อย่างมีความสุขแล้ว มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ครับ มากินข้าวแลงนำกันนะครับ ฝนก็เริ่มค่อยลงแล้วล่ะ ผมก็สิได้ไปเฮ็ดงานได้บัดนี้ครับ ส่วนศรีภรรยากับลูกชายนะครับ เพิ่นก็อยู่บ้านกันสองคนคือเก่านั่นล่ะ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแล้วก็ส่งกำลังใจให้ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับครอบครัว สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ